เคยมองแค่เพียงไกลๆ ทำได้แค่เพียงเท่านั้น
ครับ ในนามของกลุ่มที่สี่ ในหัวข้อระบบนิเวศในสถานศึกษา ระบบนิเวศในสถานศึกษา ได้รับการพัฒนาเพื่อให้เกิดสังคม Green College กลุ่มที่สี่จะนำเอาหลักทฤษฎีเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ จากการศึกษาโดยการสวอตสถานศึกษา พบว่าสิ่งที่ทำให้เกิดมลภาวะที่เป็นปัญหาหลักของสถานศึกษาคือ การจัดการขยะ ที่พบเห็น มี ในสถานศึกษาสี่ประเภทขยะ ก็คือ หนึ่ง ขยะย่อยสลายได้ สอง ขยะรีไซเคิล สาม ขยะที่ไม่ย่อยสลาย สี่ ขยะทั่วไป ซึ่งเมื่อแบ่งประเภทแล้วพบว่ามีขยะรีไซเคิล ที่สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้หลากหลายอย่าง เช่น เศษเหล็ก เศษกระดาษ เศษขวดพลาสติก เป็นต้น ซึ่งขยะที่สามารถย่อยสลายได้ ก็จะนำมาแปรรูปเป็นปุ๋ยหรือพลังงานทดแทน โดยเฉพาะปุ๋ยที่นำมาบำรุง แปรรูปแล้วมาบำรุงต้นไม้ เพื่อให้เพิ่มพื้นที่สีเขียวลดรายจ่ายของสถานศึกษา ผลที่ได้จากการนำเข้าสู่การปฏิบัตินั้น นอกจากจะเกิดวัฒนธรรมองค์กรในการรักสิ่งแวดล้อมแล้ว ยังส่งผล ให้ มีการตระหนักถึง กระบวนการเศรษฐกิจพอเพียง สามห่วงสองเงื่อนไข ซึ่งกิจกรรมทั้งหมด มีส่วนร่วม ทั้งทุกภาคส่วน ทั้งส่วนผู้บริหาร ครู นักเรียน นักศึกษา และผู้รับบริการ เกิดความตระหนัก รักในสิ่งแวดล้อม เพราะทุกภาคส่วน ตระหนักและเข้าใจตรงกัน เกิดความยั่งยืนในองค์กรและภายนอกองค์กร เพื่อให้เกิดความร่วมมือทั้งภายในภายนอกเรื่องสิ่งแวดล้อมส่งผล ให้เกิดการลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ทั้งในสถานศึกษาและชุมชน
และกันมันนานนาน หวังว่าเธอจะได้ยิน ฉันรักเธอ ได้ยินหรือเปล่าใจฉันน่ะบอกว่ารักรักเธอ